เขาเป็นว่าในรอบในใจ รอไปแล้วก็เสร็จไปให้จบ
ผมหลังจากที่เราไปเขตหนึ่งมาแล้วเนี่ยพอมาถึงเขตสามเนี่ยเราพบปัญหาใหม่ คือเขตหนึ่งเนี่ย วัคซีนพร้อมผู้ปกครองพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แต่พอมาถึงเขตสามโรงเรียนมัธยมเนี่ยวันนี้เราได้ทราบตัวเลขที่น่าสนใจซึ่ง ต้องฝากรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาก็คือว่า นักเรียนที่นี่มี สองพัน คน แต่ได้รับจัดสรรโควต้ามาแค่สามร้อย เพียงจะจัดสรรให้นักเรียนได้ฉีดก็เป็นปัญหาแล้ว
ว่ากระทรวงศึกษาธิการทำการบ้านเรื่องนี้ แล้วเด็กเปิดเรียนแล้วเด็กผู้ปกครองผู้ปกครองเนี่ยจะเสี่ยงในการเปิดเรียน
เขตอีกข้างนอกหรอก เขาเปิดเรื่องนี้มาวัคซีนมาพ่อ แต่นักเรียนต้องการหลายเรียนต้อง อ๋อ เดี๋ยวดูอาการ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับเป็นไงปวดแขนไหม นิดหน่อยหัวปวดไหม ประเทศไหนชนะโควิดได้ เราไม่รู้ว่าโควิดมันจะหยุดเมื่อไหร่ไม่มีคนตอบได้ แต่เราจะต้องดำเนินวิถีชีวิตไปคู่กับถ้าฉีดเพียงลูกแต่พ่อแม่ไม่ฉีดก็จะเป็นปัญหา
คือภายในหนึ่งมื้อถามมื้อนี้ว่ามีอาการผิดปกติหยังบ่
บอกเขาฟังเราบอกบอกแล้วมาแนะนำเราว่าดี
แม่น แม่นค่ะ
คันบ่มีสมมติกลับไปบ้านภายในเจ็ดมื้อนี้จะไหน
จ้ะ
เรียนนะครับ ซึ่งพวกเราได้รับจัดสรรน้อยมากนะครับ มันเป็นอุปสรรคนะครับ ไม่เพียงพอกับเงื่อนไข ที่ถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้พวกเราได้เปิดเรียน
ความร่วมมือ
ความรู้สึกของแม่อยากให้โรงเรียนเปิดบ่คะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ของ
ก็อยากให้เปิดอยู่ค่ะ
ท่านผู้ปกครองที่นำขอขอบคุณทาง
อยากให้เปิด การเรียนการหยังเขา เราดูแลจั่งใด
ก็ก็
ลุงอเนกด้วยนะครับที่ใส่ใจ
ก็เรียนออนไลน์นำคุณครูนั่นล่ะค่ะ
นะครับ และก็ขอขอบพระคุณทาง
ก็ รับผิดชอบหน้าที่เขาดีอยู่ค่ะ
ก็นำโดยท่านผู้อำนวยการเทิดวงก้อนทอง
<chuckles>
แต่ว่าคันเปิดโรงเรียนนี่จะดีกว่า
ท่านรองผู้อำนวยการท่านสี่ฝ่ายตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา
ค่ะ เพราะว่าบางบางอันเขาอาจจะบ่เข้าใจจั่งซี้แหม มันต้องได้ถามคุณครูจั่งซี้น่ะ
ถ้า
จ้ะ
เพราะว่าพ่อแม่ก็บ่สามารถที่
ขัดข้องหรือผิดพลาดประการ
จ้ะ
จะให้
ใดพวกเรา
จ้ะ
คำตอบได้
ต้องน้อมรับด้วยความยินดียิ่ง
ค่ะ
ความ
เรามาฉีดวัคซีนนี่พอเรามีภูมิแล้วเราอยากให้เปิดโรงเรียนไหม
ใจเคร่งครัดตามที่ ผมมีการแพ้การห้าม
อยาก
นะครับนะครับ
ก็แบบว่าคือเรียนที่บ้านมันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไรอะ
ตรงนี้ก็ เป็นหน้าที่ของคุณหมอคุณพยาบาล
ก็เลยอยากให้มาเรียนที่โรงเรียนมาก
คือเรื่องเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นมาตรการแรกที่ผมก็เห็นด้วยรัฐบาลว่า ถ้าเราต้องการที่จะเปิดเรียนอย่างปลอดภัยต้องฉีดวัคซีนทั้งครู บุคลากรทางการศึกษานักเรียนให้ได้อย่างน้อยคนละหนึ่งเข็มก่อนการที่จะเปิดเรียนได้เนี่ย หลังโควิดมาเนี่ยมันมีแนวทางอยู่ ที่เป็นแนวทางที่เราทำวิจัยก็คือ อันแรกเราค้นพบว่าถ้าจะต้องเปิดเนี่ยต้องให้ กระทรวงมหาดไทยโดยท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ให้เขาได้สกรีนคนเพราะเขาจะรู้คนเข้าคนออกในหมู่บ้านได้อันที่สอง ต้องได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงสาธารณสุขอันนี้ก็คือถ้าจังหวัดก็เป็นสสจ รพสตถ้าเป็นท้องถิ่นอสม คนเหล่านี้คือคนที่มาควบคุมเรื่องโรคระบาดช่วยสถานศึกษา ส่วนสุดท้ายที่เป็นภาคีสามส่วนซึ่งเดิมทีก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขมีอำนาจคนเดียวนะในการเปิดเรียนเนี่ย แต่คราวนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยเขตพื้นที่เขตประถมเขตมัธยมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด จะต้องร่วมมือกับสถานศึกษาในการที่จะต้องออกแบบ กระบวนการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนปลอดภัย พูดถึงเรื่องบรรยากาศพูดถึงเรื่องการนั่งรับประทานอาหารนั่งรับประทานอาหารเนี่ยในหลักของ ของ New Normal เนี่ยห้ามหันหน้าเข้าหากัน เวลาถอดหน้ากากอนามัยทาง ทางการวิจัยของแพทย์เขาบอกว่า โอกาสที่ผู้เรียนจะติด โควิดมากที่สุดก็คือตอนทานอาหารเพราะเอาหน้ากากออกอันนี้โรงเรียนต้องออกแบบ อันที่สองก็คือต้องออกแบบห้องเรียนที่มันจะต้องโฟลว์อากาศถ่ายเทห้องแอร์ไม่เหมาะสถานศึกษาต้องออกแบบชั่วโมงของการล้างมือให้กับผู้เรียน ล้างมืออาจจะไม่ได้ใช้เจลก็ได้ถ้าใช้เจลมีเงินก็ซื้อเจล แต่ถ้าไม่มีก็ล้างมือด้วยสบู่เป็นชั่วโมงสำหรับล้างมือ หมอได้ให้คำแนะนำซึ่งเราก็เห็นด้วยนะว่า ถ้าล้างมือบ่อยเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่จะล้างเชื้อโรคออกไปเวลาสัมผัสจะได้ไม่ไม่มาจับหูจับตาตัวเองแล้วให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย สามส่วนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไปดูมาแล้ววันนี้ทั้งเขตเขตสาม แล้วก็เขตหนึ่งท่านผู้บริหารอันประกอบไปด้วยผอเขตรองผู้อำนวยการเขต รวมทั้งผู้บริหารสถานศึกษาได้ใช้กลไกนี้ ในการที่จะสร้างความร่วมมือในการเปิดการศึกษาดีครับ